ทำไม
เดี๋ยวพูดอย่างนี้
ฮะ
ไม่เมาแต่เมื่อคืน
ปวดใจ
กินแล้วอีกเข้าฮะ
ซื้อตั๋วสองใบก็จะดู
นี่ไงนี่ไงเนี่ยใครเนี่ย
มาแล้วเนี่ย
ก็กูน้อยไง
อะไรซื้อตั๋วสองใบ
ก็เนี่ยมาสองคนไง
อ๋อตัวเด็ก
กี่โมงแล้ววะ
ได้แล้วได้แล้ว พี่น้อยฝากมา พี่น้อยฝากมา
กำลัง
โรงแรม
ทุ่ม
แรง
2 ทุ่มวะเหรอ
ไม่นอนโรงแรม
ทุ่มไป
รูปไหนเอาไหนไหนครับอยากเห็นรูปที่
อ๋อไม่รู้เขาไม่ไป
อ๋ออ๋อ
ว่าพี่องค์นาฬิกาพี่ดีปะเนี่ย
รันมา พี่น้อยฝากน้ำเขียวมา
ไปไหนอ๋ออยู่กับแก
ไม่จะเข้าใครอ่ะ
ได้ หนังผู้ใหญ่
เอาบอกพ่อนังวันนี้นังตอน
แม่กูจะจ่ายตังค์
ก็ไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์
ฮะ
แสดงว่าพี่น้อยไป
เนี่ย
คิดลง
เอา
ฮะจริงเหรอ
ไม่
เดี๋ยว
ต่ำกว่า18
หนังช่องสามอ่ะ
ไม่เขาบอกเขาอยู่บ้าน
มัน
ไม่เมา
ก็แบบค่อนข้างจะแบบว่า
แต่ บอกพี่
ฉันก็หนังช่องสาม
วันนั้นน่ะ
มันก็เลย
ที่วันนั้นน่ะ
รู้สึก
ที่เขาไปนอนที่บ้านไง
อะไร
ที่ไปรับลูก
เนี่ยนั่นน่ะ
พอไปนอนที่บ้าน
ได้จริงเบ้าไม่ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปนะ
ตี 5 ถึงจะนอน
ไหน
นะ
อะไร
พี่เมย์ไม่เหนื่อยเหรอครับเหนื่อยไหมแน่ใจถ้าไปดูหนังจะไหวไหมอุ้ยระวังผมอ๋อพี่ไม่สบายอ๋อพี่ไม่สบาย อ๋อพี่สบายมากค่ะ
มันเข้าได้แล้วเนี่ย
อะไร